เพราะข้าคือดอกฟ้า มึงมันแค่กาฝาก
มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า กูเนี่ยดอกฟ้า มึงอะกาฝาก
กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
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 มึงดอกฟ้ากูกา
อ่า
อ้าว อ้าวงงไอ้สัตว์งง
เอาเข้าแล้ว
งงงงตัวเองไงงงตัวเอง
กลับกันแล้ว
ยังไงบัลลังก์วังมโนรมก็ต้องเป็นของกูรุ่งฤทธิ์ราเมศเพราะว่ากูนี่คือดอกฟ้ามึงกาฝาก
กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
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 มึงดอกฟ้ากูกา
กาว่าวว่า
อ่า ว้า เข้าตัวเข้าตัว
ไอ้รุ่งฤทธิ์ลาแม่ มึงอย่าคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลย มึงบอกว่ามึงเป็นดอกฟ้า โถเอ้ย คนอย่างมึงนะ มึงฟังเอาไว้เลย มึงเป็นได้แค่ไอ้มนุษย์สมมุติเท่านั้นละเว้ย
กาลเกต มึงด่ากูว่าไอ้มนุษย์สมมุติ มึงต้องรู้ความหมายความหมายมันคือสิ่งใดบอกกูมา
กูด่ามึงนะกูรู้ความหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมึงฟังให้เต็มสองหูของมึง คำว่ามนุษย์สมมุติ เปรียบได้ว่า บนโลกใบนี้ ไม่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ ชื่อเสียงเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเปรียบเช่นเช่นมึง มึงคิดว่ามึง เป็นใหญ่ <laughs> มึงน่ะนะไอ้รุ่งฤทธิ์ กูบอกอะไรไว้ให้เลย สิ่งที่มึงสถาปนาตัวเองขึ้นมามึงเป็นได้แค่ไอ้มนุษย์สมมุติไอ้ราชบุตรจอมปลอม
กาลเกต กูคือราชบุตรตัวจริง แต่มึงนั่นอะ ที่เป็นทายาทตัวปลอม ยังไงบัลลังก์วังมโนลม ต้องเป็นของกูรุ่งฤทธิ์ราเมศ และถ้าวันนั้นมันมาถึง ผู้หญิงอย่างมึง กูจะยัดเยียดความเป็นผัว และหลังจากนั้น กูจะเอาตีนเขี่ยทิ้งซะอีผู้หญิงไร้ค่า
เฮ้ยโอ้โห
อ้าววันนี้สวนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
สวนสวน มันตบสวนกันเว้ยเอาเอาเอา
เอาจริงเว้ยมีตบสวนเว้ยเฮ้ย เอ้ย
เอา
อื
เอา
ม
เอา
โอ้เอาเฮ้ยไม่เหมือนทุกงานเว้ยเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ดังซิมเลยครับ
โอ้เซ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 โอ้ยตั้งติแป๊บตั้งโอ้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 ยหมื่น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 
เมื่อตอนกลางวัน
โอ้ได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 ้
โอ้โห
ไอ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 
เอ
เฮ้ยกูกูเคยเล่นเรื่องนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่มีในบทนี่หว่า
มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เม เอาไหม
มึงเห็นว่าตอนกลางวันที่พี่มึงโดนไหม อ่ะกลางวันพี่โดน มึงคิดว่ากูไม่กล้าทำเหรอ
มึงก็ตบกูมาสิ
หืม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 ทำไม
มึงตบสิ
เออ
ตบสิวะ
อืม
อ้าว
อ้าย
โถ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 
ยิ่งนอนน้อยๆอยู่ด้วย
อืม
อืมไม่ไหว
กล้าตบกูเหรอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เออ
โถ่ย
ไม่แล้ว โอ้ ไม่จบไม่จบไม่จบ
ทำไม
ทำไมเล่นหน้าเล่นตา
เออ
มึงคงคิดว่าหน้ามึงสวยมากใช่ไหม
แน่นอน
กล้าตบกูเหรอโถ่ย
เออ
โอ้โห
อะไรว้าว
เละไปทั้งหน้าแล้วครับ
หมด
อีกาลเกต มึงดูหน้ามึงสิหน้ามึงมันตลกวะ
หน้าหนูยังสวยอยู่ไหม
กูละสม
ได้อยู่ใช่ไหม หน้ากูปกติทำไม
เดี๋ยวกูขอเช็คก่อนนะว่าขนตากูยังอยู่หรือเปล่า อะไรก็ได้ แต่อย่าให้ขนตากูหลุดกูขอร้อง
อะไรก็ได้อย่าให้ไอ้กาวติดคนกาวติดคนตามหลุด
อ๋อ
นุ่น ขอร้อง
ขอขอร้องใช่ไหม
เออ
ถ้าขนตาขนตาหลุดจะเป็นยังไง
ไอเนี้ยดึงดึง ดึงไอ้ที่แปะไอ้ตาสองชั้นมันออกด้วย
เฮ้ย งานนี้มีขนตาหลุดแน่ๆมึงเชื่อกูอะ
หันหน้าให้ท่านผู้ชมมาดูสิ วันหน้าเธอเนี่ย
หนู หนูยังสวยอยู่ไหม กูเชื่อทุกคน กูเชื่อพี่ๆกูเชื่อแม่ๆอยู่แล้ว
ใครมีกระจกบ้าง ไม่ได้เอามาให้มันนะ
ให้ใครอ่ะ
เอามาให้กูนี่แหละ หน้าหนูยังพอดูได้อยู่ไหม ไม่ได้เลย
เออ คน
ได้ไหม
จะบอกให้
นี่ท่านผู้ชมพูดเต็มปากเต็มคำ
ว่า
เออ
ว่าดูไม่ได้
ว่า
เออ
กูเตือนไว้ก่อนนะนี่ขนาดขนตากูยังไม่หลุดนะ อีกาลเกต
ทำไม
กูจะบอกมึงให้นะ ว่ากูเนี่ยคือราชบุตรตัวจริงแต่มึงเนี่ย มันทายาทตัวปลอม วันใดที่กูได้ขึ้นครองบัลลังก์วังมโนลม ผู้หญิงอย่างมึงกูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้ แล้วกูจะใช้ตีนเขี่ยทิ้งซะอีผู้หญิงไร้ค่าอีทายาทจอมปลอม
ไอ้ปากหมา เอาสิ กูเต็มที่อยู่ละ เอาเลย กูไม่กลัวอยู่ละขนตากูเก็บไว้อย่างดี
ใช่สิ มึงมันได้ดวงตาของตาออดมา
แน่นอน
แต่กูเนี่ยมันได้ดวงตาของแม่พิสมัย ตากูเลยเล็กนิดเดียว
นี่ไง เนี่ยมึงไปทำตาสองชั้นเหมือนกูดิ เนี่ย
ไหนดูดิไอ้ที่แผลนั้นมันตาปลอม
ฉันอะ
ทำไม
กล้าตบฉันเหรอโอ๊ย
เออเนี่ยตบทำไม ทำไมเอาสิ เอาสิ มา มึงเข้ามา
มาสิวะ
ทำไม
นุน
ทำไม เล่นลิเกให้สมบทบาทนะ
นุน นุนมาสิ
เฮ้ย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 ขนตาขนตา เรียบร้อย และแล้วเราก็ได้เห็นพระเอกเกาหลีตัวจริงเลยนะครับ นี่สไตล์เกาหลีต้องอย่างนี้
<laughs>
ลิเกโอป้าของจริงครับอันนี้
เป็นไง พระเอกเกาหลีต้องตาตีอย่างนี้ครับท่าน
เออ
แล้วมึงก็ดูหน้าอันหล่อเหลาของมึงซะ นี่
อุ้ยรับ
กูตอกย้ำ
ไม่เคย
รับไม่ได้
ด้วย
ไม่เคย
รับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่เคย
เฮ้ยลูกตามันมีเปล่าเนี่ย
ไอ้ไอ้สีดามึงว่ากูเหรอ
คนหาอะไรมีคิ้วสี่ข้าง ข้างบนก็คิ้วข้างล่างไม่ก็เท่าคิ้วเลย
หุบปากเลย กูถามหน่อยสิ
ปากเสีย
กูไม่กลัวหรอก
เออ
เพราะกูหล่ออยู่แล้ว
ถามแม่แม่สาวเช็คดิสาวเช็คดิ
แม่งเอ้ย กูว่าแล้วทำไมลุงฟ้ากูมาเปลี่ยนตอนนี้ แล้วพรุ่งนี้หน้ากูว่อนติ๊กตอกอีก
มันแกล้งเราแน่ๆเลย
เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ต้องถ่ายกูอายเขา
เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกไอ้โปรเจกต์วันเกิดอะที่เอารูปมึงไปขึ้นที่
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมึงชี้พอยกับลอกเลย
หน้านี้แน่
ทำไม ยังไม่เข็ดเหรอ
ฟังไว้นะ กูอายเขาแย่แล้วนะ มึงจะเลิกได้หรือยัง
อุ้ยขนาดขนตาหลุดไปได้เนี่ย
ทำไมหรอ
ทำไมอะ
ยังหล่อขนาดนี้เลย
เออเออ
ว้าว
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเล่นลิเกเอาพูดจริงๆหน่อย
ว้าว เออ
ทำไมอ่ะ
พูดจริงๆหน่อย
อ่ะแล้วไม่หล่อตรงไหน
รอ
อ่ะ
หล่อไหมหล่อไหม
ขอ
ถ้าเกิดเนี่ยกูมองเหมือนงิ้วเล่นลิเก
เฮ้ย
กูมองดู
มุมมองไง
แม่งปกติตาก็ตีแล้วแม่งคาดหน้ามาทับตาอีกมาดูชีวิต
บอกให้กิดดาลืมตาคุยกับพวกเราที่
เออ
อย่ามายุ่ง
เฮ้ย มึงนี่ห่วงจริงนะตังเนี่ยใครแตะไม่ได้เลย
มึงห่วงตังมึงห่วงขนตามึงก่อน
งอน
อ้าวอ้าวเอองอนจริงกันนะ
ไม่กล้างอนกูหรอก
อ้าวอ้าวรู้ได้ไงเอางอนนะงอนนั่นน่ะ
กระเก
ทำไม
ยังไงบัลลังก์วังมโนรมต้องเป็นของฉันรุ่งฤทธิ์ดาเมศ กูเล่นลิเกมึงขำอะไรกัน
สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
เอาสิวะ กูสาจ้างช่างแต่งหน้ามา มึงทำกับกูแบบนี้เหรอ
โอ้โห
เออ
สุดๆเออใช่
พูดเหมือนไม่มีอะไรจะเสีย
เอาสิวะ ยังไงบัลลังก์วังมโนรมต้องเป็นของกูรุ่งฤทธิ์ดาเมศ อีผู้หญิงไร้ค่า อีทายาทจอมปลอม โอ๊ย
งานนี้ตบทั้งงานเลยตบทั้งคืนเลยอุ้ยเฮ้ยอ้าว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
โอ้
ดังๆ
นี่ นี่แถวบ้านกูเรียกคายตะขาบ
หมดแล้ว โอป้ากูหมดแล้วเรียบร้อยทั้งปากทั้งตา หมด
โอ้ดีว่าเครื่องสำอางนี่ไม่ต้องลบหน้าเลย
นุ่น
ทำไม
กูคือพระเอกลิเกโอป้านะเว้ย มึงทำกูเป็นอะไรไปเลยเนี่ย
อย่าพูด
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำแล้วเขารำแบบไหน
นะเฮ้เฮ้
ไอ้เต้นแล้วอ่ะ
ผมเองยังไม่เข้าใจ
เฮ้เฮ้เชื่อเชื่อ
อะไร
ผมเองยังไม่เข้าใจเขารำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
อ้าวหันนี้แล้วก็ได้นิ่งใจไรทั้งไปทั้งกระไรจริงแต่ว่าใจแจ้งปงไปได้กระไรจริงใจได้ไม่ใจได้กระไรจริงใจ
ไอ้เติ้ลตายแล้ว
เฮ้ยเออ
ไป
เฮ้ยพี่น้องพี่น้องคนนี้เขาดี
ไปอยู่ ไปเล่นลงกันเนี่ยไปอยู่กล้วยหอมส่วนจงสิ
มึงชอบใจเหรอ
ก็จะลากก็ได้เจ้าดีดีดี เฮ้ย
กู
ไอ้บอกให้มัน
ไม่น่าเชื่อกูแม่ตายกูต้องมาร้องไห้กับมึงอีกทีชีวิต
บอกบอกกิดดาให้ลืมตาคุยกับพวกเราดิ
อย่าหันหน้ามากูตาย
มึงเป็นอะไร
เฮ้ยเป็นไร
ขำหน้ามึงไงเป็นไร
เป็นไร
มึงเป็นรูปปั้นมึงพูดได้ยังไง
เออ
มึงเป็นรูปปั้นมึงอย่าขำนะ
อ๋อ เออเรียนศิลปินทั้งสองคนด้วยครับพอดีว่าทางยิ้มใหญ่ขอสักหนึ่งรูปให้น้องนุ่นกับน้องนูหันหน้าตรงๆชนกันหน่อยครับผม และกล้องจะซูมเข้ามาครับ
มานี่
react หน้ากล้องพร้อม slate พร้อม
โอ้โหยกกันใหญ่เลยนะ
นับเลย
ยิ้มใหญ่เตรียม ซูมเข้ามา
นับสิ
และรูปนี้ผมขอเอาขึ้นปกรูป หนึ่ง สองสามจ้าเอ
พรุ่งนี้หลืบใหม่มึงมาแน่ โอ้ยอย่างนี้ก็สบายดีนะถ้าเกิดว่าคนชอบไม่ต้องแต่งหน้า
คนอื่นชอบ แต่กูไม่ชอบ
เอาแน่
ทำไม
กูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกัน
เอา
กูไม่ชอบ
อะไรนะ อุ้ยนั่นยังเลอะไม่พอ
เอาสิ
ยัง
นี่
แปลกว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูจะขยี้แค่ไหนมันก็ยังสวยอยู่
ว้า
อ้าว อ้าวเอ้ยเรื่องจริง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 
เอ้ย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 
เรื่องจริง
ผิดกับกูโดยสิ้นเชิง
ไม่เป็นไร
หัวเราะ หัวเราะเดี๋ยวก็โดนตีน
ไม่เป็นไรใครเขาจะขำปล่อยให้เขาขำไป
ทำไมอ่ะ
หล่อที่สุดในหัวใจอยู่แล้ว
ว้าว
บอกว่าอย่าขอหมอ
อ้าวเออ
บอกว่า
ดี
เอาซะเอง เอาซะเองไม่ต้องใครอำอำตัวเอง
มึงเป็นรูปปั้นมึงขำอะไร
อ้าว
กูบอกว่าอย่าขำไงเล่นเกมสมจริง แม่นอนดูอยู่เดี๋ยวโดนด่ากันทั้งคณะ
มึงรู้ได้แม่นอนดูดีไม่ดีแม่ก็ขำมึงอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้เติ้ล หยุด นั่งนิ่งๆมึงห้ามขำถ้ามึงขำกูจะให้แม่พี่สมัยหักค่าตัวมึง เอามือ มึงห้ามขำนะไม่ว่ากูจะทำอะไร นั่งนิ่งๆสุดยอด บอกว่าอย่าขอมารับ บอกว่าอย่าขอมารับ กูจะให้แม่หักค่าตัวมึง
หักไปเถอะความสุขกูไม่เป็นไร
กาลเกต
ทำไม
นานๆที
ทำไมแล้ว
มึงอายพอหรือยังฮะ มึงอายพอหรือยัง
กูเหรอ
กูเนี่ย
กูไม่อายทำไม
พระเอกพระเอกโอปป้า
เอาอีกแล้ว
พรุ่งนี้เปลี่ยนชื่อด้อมได้เลย
ว่า
จ้อมอะไร
พระเอกหมอลำ กาลเกต
ทำไม
บัลลังก์วังมโนรมต้องเป็นของกู
วังดังมังมโรลมลง
ไม่ ทีเนี้ยไม่มีความน่าเชื่อถือเลยมึง ดูแค่ไหนก็ขำ
เออเอา
กูไม่กล้าหันหน้าไปหาเพื่อนคนดูเลย ขำเสียงดังมากเลยนะ ไม่เอาไม่ขำไม่ขำกัน
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
พูดเดียวกัน
บอกว่าอย่าขำ
อ๋ออะไรนะครับงานเดือนมกราคมรุ่งฤทธิ์ราเมศหกคืนติดเลยล่ะครับผม
ก็
ไรพี่ไทยออกเลยไม่ต้องใช้งานแล้ว
แล้วจิตดาวเปลี่ยนตอนนี้ใช่ไหม
ยังไงวันนางวังมโนรม ต้องเป็นของกู
ต้องเป็นของกู
ของกู ขำเสียงดังมากนะเจแอม
มีความสุขวะ เราหาความสุขไม่ยาก
โอ๊ยโอ๊ย ไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เล่นไม่ได้
ท่านพ่อ ท่านแม่ ช่วยตอบความจริงให้ลูกได้ดู ว่าความจริงคือสิ่งใด